โครงการให้ความรู้กับนักเรียนเพื่อป้องกันตัวและห่างไกลจากการมีเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์พร้อมกับคุมเข้มสถานบันเทิงและโรงแรมม่านรูดเพื่อป้องกันไม่ให้วัยรุ่นไปมีเพศสัมพันธ์ลดปัญหาอาชญากรรมทางเพศ พลตำรวจเอกเรืองศักดิ์จริตเอก รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและเตือนภัยการคุกคามทางเพศในวันวาเลนไทน์ซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนสายน้ำผึ้งเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้เยาวชนมีความรักที่เหมาะสมรักตัวเองระมัดระวังการถูกคุกคามทางเพศในวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ตำรวจกองร้อยน้ำหวานนะคะก็ยังสาธิตวิธีป้องกันตัวเองจากการถูกคุกคามทางเพศเพื่อให้นักเรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขณะที่พลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้ตำรวจทั่วประเทศคุมเข้มและป้องกันเหตุอาชญากรรมในวันวาเลนไทน์โดยเฉพาะสถานที่สุ่มเสี่ยงที่จะมีการเข้าไปใช้บริการเพื่อมีเพศสัมพันธ์เช่นโรงแรมม่านรูดหอพักรายวันรวมถึงสถานบันเทิงค่ะโดยจะมีการจัดชุดออกตรวจและตั้งด่านตรวจเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาชญากรรมทางเพศ